Follow Mee และ Railway เจ้าใน EP นี้ครับ ต่อจาก EP ที่แล้ว รถด่วน 2 ค่าย 2 สไตล์ Kaiji กับ Fuji View Limited Express ครับกลับ Shinjuku แบบต่อขบวนกันดีกว่า เริ่มต้นคลิปกันที่ทะเลสาบ Kawaguchiko ครับ ดูนะครับเราต้องเดินขึ้นเขากัน
จะบอกว่าทางขึ้นเขาทางมันขึ้นเขาเนี่ยดีไม่เช่าจักรยานมาไม่งั้นขากลับนี่ปั่นหูตูบเลย ขาลงในลงเขาสบาย ขากลับเนี่ยคือปั่นขึ้นเขามึง
ทำเป็นบ่นไปนะครับ เราก็ต้องเดินอยู่ดีแล้วครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ สายรถไฟคาวากูจิโกะมาถึงก็จะเจอรถคันนี้นะครับ เป็นรถเก่ายุคแรกเลยครับของ
ป้ายคาวากุจิโกะหายไปอ๋ออยู่ข้างบน
สายฟูจิคิวแล้วถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเปิดตัวรถด้วยนะครับ ให้เราได้เข้าไปชมด้านในกัน แล้วก็จะมีชุดเครื่องแบบนะครับ ของพนักงานรถไฟให้เราแต่งตัวกันด้วยนะครับ ในรถคันนี้ แล้วเราก็เดินกลับมาที่ตัวสถานีครับ นี่แหละครับ ตัวสถานีคาวากูจิโกะเราเตรียมขึ้นขบวนรถกันดีกว่าครับ ใกล้ได้เวลาขบวนรถเราจะออกแล้ว
เดี๋ยวขากลับครับ เราจะกลับที่ขบวนนี้เลย สีแดงๆนี่เลยครับ รถด่วนฟูจิวิวครับ
Departure is now
ขามาเรามาคันสีขาวม่วงนู้นแล้วนะครับ
13
ก็คือรถด่วน
Fujisan View Express,
ฟูจิเอ็กเคอร์ชั่น
bound for Otsuki, departing from track number 2.
ขากลับ เราก็จะกลับที่คันนี้ครับรถฟูจิ วิวครับของ
To take this train, additional express ticket is required if you travel beyond Shimoyoshida until Otsuki.
นะครับไปครับเราจะไปที่
下一班火车是开往大月的特别商务专客款，发车时间为13:13。
รถคันนี้กันนะครับรถฟูจิวิวเอ็กเพรสนะครับ ตู้3เป็น non reserve นะครับแต่เรา
火车将从
จองตั๋วไว้แล้ว เราก็จะไปที่ตู้2กัน
田到大月的区间还需要退车票。今度の電車は13時13分発。
วันนี้ผมจะนั่งตู้ 2 นะครับ ตู้ Reserved Car นะครับ ซึ่งเราสามารถทำจองที่นั่งเนี่ยนะครับ ผ่านเว็บไซต์ของ Fujikyu ได้เลยครับ
下吉田大月方面は乗車券や IC カードのほかに特急券が必要です。あらかじめお考えください。The next departure is
เดาว่ามันเป็นรถเก่าของใครสักคนมาก่อนนะ พยายามดูสีเก่ามันอยู่ ทีแรกนึกว่าเขามีเสิร์ฟขนมหวานก็จะมากินที่คันนี้คันหนึ่ง แต่ว่าวันนี้วันธรรมดาเขาไม่เสิร์ฟขนมหวานนะ รถฟูจิคิวไว้แหละครับ แต่ว่าทำสีใหม่ คันนั้นของรถของ JR นะครับกับ ตรงถึง Shinjuku เลยแต่เราจะไปต่อนะ อยากนั่งคันนี้แต่เขา วันนี้เขาไม่เสิร์ฟขนมไง จองไม่ทันวันนี้ คือตัดสินใจช้าว่าจะจองคันนี้แต่ว่าก็เลยที่สุดไม่ได้จองก็เลยอดนะจ๊ะ ก็เลยไปนั่งรถธรรมดาตู้สองแต่เดี๋ยวเดินมาซื้อขนมเอา
ได้เวลาแล้วครับเราขึ้นขบวนรถกันดีกว่าครับขบวนนี้จะพาเราจาก Kawaguchiko ไปถึงสถานี Otsuki แค่นั้นนะครับ ซึ่งตู้ธรรมดาก็ตกแต่งเป็นลายไม้อย่างสวยงามเลยนะครับตัดกับเบาะสีลูกกวาดด้วย
Stops at Fujikyu Highland, Mt.Fuji, Shimoyoshida, Tsuru Bunka Daigaku Mae, and the final stop, Otsuki. To take this train, an express ticket in addition to the basic fare ticket must be purchased. The express ticket is 200 yen to Shimoyoshida and Tsuru Bunka Daigaku Mae, and 400 yen to the final stop, Otsuki. To Fujikyu Highland and Mount Fuji, only a basic fare ticket is needed.
นะครับมี information ให้นะครับนั่งรถฟูจิคิวฟูจิวิวเนี่ยนะครับก็ใช้ JR Tokyo Y ได้นะครับแล้วก็ ถ้าจะนั่งคัน ที่เป็นคัน2คัน1คัน2นะก็ต้องทำจองตั๋วซึ่งจองออนไลน์จากเว็บของ Fujikyu ได้เลยอันนี้ก็จองแล้วแล้วก็มีระบุที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม ไม่ใช่เสียเพิ่ม600เยนก็คือ400ของ Limited Express แล้วก็200ของ ค่าจองตั๋วซึ่งเป็นค่าจองตั๋วที่โคตรถูก มีของขายด้วยนะบนรถ
在乘车时只需购买车票，自由席在3号车厢。乘坐2号车厢的乘客，除乘车票、
รถวิ่งแค่ประมาณ40นาทีเอง50นาที
200日元的指定。
นะครับวิ่งถอยหลังก่อน ไป2สถานี เราค่อยเดินหน้าใหม่ เนี่ยฟูจิเห็นแต่ฐาน
お待たせいたしました。本日は富士急行線をご利用いただきまして、誠にありがとうございます。この列車は Fujisan View 特急大月行きです。次は富士急ハイランドトーマスランドに到着いたします。お降りのお客様はお早めにドア付近までお越しください。
Thank you for using Fujikyu Go Line today. This is a limited express bound for Otsuki. The next stop will be Fujikyu Highland. Passengers get off here, please move toward the exit.
让各位真诚感谢各位今天乘坐富士急行线。我们的列车是 Fujisan View 特快开往大月，下一站富士急乐园。下车的乘客请提前前往出口附近。
富士急ハイランドに到着です。お出口は右側です。
เขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ วันนี้เขาหยุด เนี่ย Mt.Fuji เห็นแต่ฐานนะฮะวันนี้
Please transfer to the bus at Mount Fuji Station. This train changes its direction at Mount Fuji Station.
เราตัดภาพวาร์ปมาที่ Otsuki Station เลยครับ ซึ่งขบวนนี้จะมาสุดปลายทางที่นี่ แล้วผมต้องเปลี่ยนรถครับ เป็นรถ JR ที่นี่ครับ ซึ่งผมมีเวลาแค่ประมาณ 5 นาทีนะครับในการเปลี่ยนรถ ประตูเปิดก็สับขาเลยจ้า
ご乗車ありがとうございました。終点の大月です。車内に落とし物やお忘れ物なさいませんようご注意ください。JR 線へお乗り換えのお客様は、左側2番線寄りの自動改札機、改札通路をお通りください。富士急行線のみご利用のお客様と、JR の乗車券をまだお持ちでないお客様は、右側1番線寄りのお出口へお通りください。
แนะนำว่าจะเดินผ่านตรงนี้นะครับ เตรียมตั๋ว JR ให้พร้อมนะครับ จะได้ไม่บล็อกผู้โดยสารข้างหลังนะครับ ซึ่งแต่ละคนเวลามีไม่เยอะครับ และเราก็ต้องข้ามนะครับ ไปที่ชานชาลาฝั่งขาเข้า ขบวนรถต่อไปของผมนะครับ ไป Shinjuku ครับ ด้วยรถด่วนพิเศษ Kaiji จ้า มาแล้วครับ ขบวนรถของเรายังคงเป็น E353 เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ เลือกที่นั่ง เพราะเราจองที่นั่งเรียบร้อยแล้ว เดินทางกับรถด่วน Kaiji หรืออาซูซะเนี่ยนะครับ พี่หมีแนะนำว่าให้จองที่นั่งให้เรียบร้อยครับ แต่ถ้าไม่จองเนี่ยมองหาไฟสีแดงแบบนี้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไฟสีแดงเปลี่ยนเป็นไฟสีเหลืองก็แปลว่าเจ้าของที่กำลังจะขึ้นมาจ้า ให้เรารีบลุกเลยนะ ครับ
Welcome aboard the Kaiji Limited Express bound for Shinjuku. The next stop will be Hachioji. Thank you. The Marunouchi Subway Line, the Shinjuku Subway Line, and the Oedo Subway Line, please transfer at this station. Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again.
長らくの車内禁煙、携帯電話などの車内マナー、車内改札にご協力ありがとうございました。この列車の八王子からのご案内は JR 東日本八王子行く沢田でした。特急 Kaiji 28号ご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点新宿に到着です。9番線到着、お出口は右側です。降りるお支度をしてお待ちください。
สรุปใจความครับเขาประกาศว่าขบวนรถกำลังจะเทียบชานชาลาสถานี Shinjuku ในชานชาลาที่ 9 ครับ ก่อนจากกันไปครับ พี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Mee ของเราด้วยนะครับ แล้วขบวนของเราก็มาถึง Shinjuku แล้วครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า